โปเยโปโลเย ศึกรักสองภพสยบมารจิ้งจอกขาว Painted Skin 2 ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์เรื่องโปเยโปโลเย ศึกรักหน้ากากทอง Painted Skin The Resurrection ร่วมสร้างสรรค์โดยบริษัทผลิตละครและภาพยนตร์ชื่อดังหลายแห่ง และหนึ่งในนั้นก็คือ Ruby Studio ของนักแสดงสาวชาวไต้หวัน หลินซินหยู หรือรูบี้หลิน เดิมทีนักแสดงสาวชาวไต้หวัน เฉินเฉียวเอิน ได้รับการติดต่อให้มารับบท องค์หญิงจิ้ง แต่เนื่องจากติดปัญหาเรื่องคิวงาน จึงต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงนำเป็นเอิงเอ๋อแทน เรื่องย่อ โปเยโปโลเย ศึกรักสองภพสยบมารจิ้งจอกขาว เสี่ยวเหวย ปีศาจจิ้งจอกได้ฝ่าฝืนกฎเหล็ก โดยหนีจากดินแดนจิ้งจอกเพื่อออกตามหาชายคนรัก เมื่อทราบว่าชายคนรักที่ตนได้เฝ้าถวิลหาเสียชีวิตจากโลกนี้ เสี่ยวเหวยจึงยอมถูกจับตัวกลับมารับโทษ หัวหน้าเผ่าจิ้งจอกพิพากษาให้เสี่ยวเหวยบำเพ็ญตนสำนึกผิดอยู่ในขุมนรกน้ำแข็ง ทางด้านหวังอิง ชายหนุ่มพเนจรได้สาบานร่วมเป็นพี่น้องกับอ๋องเสี่ยวและองค์หญิงจิ้ง วันหนึ่ง หวังอิงพลั้งมือทำให้องค์หญิงจิ้งเสียโฉม ได้รับบาดเจ็บระหว่างที่ฝึกประลองกระบี่ จึงถูกฮ่องเต้เนรเทศให้ไปเป็นทหารยังชายแดนใต้ ส่วนองค์หญิงจิ้งได้ปลอมตัวหนีออกจากวังเพื่อตามหาหวังอิง โชคชะตานำพาให้ทั้งสามได้มาพบพานสานสัมพันธ์ เสี่ยวเหวยได้พบกับหวังอิง ชายคนรักในอดีตชาติที่ได้กลับมาเกิดใหม่ ขณะที่องค์หญิงจิ้งตกหลุมรักหวังอิงจนหมดสิ้น หวังอิงจึงจำเป็นต้องเลือกระหว่างความรักที่ได้ให้คำมั่นสัญญากับความรักที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงโครงเรื่องมาจากโปเยโปโลเย ศึกรักหน้ากากทอง ฉบับภาพยนตร์จอเงินที่เคยกวาดรายได้ถล่มทลายที่ประเทศจีน ซีรีส์ได้ 3 นักแสดงชั้นหัวนำหัวกะทิของวงการบันเทิงแดนมังกร อย่างหลิวข่ายเวย ไป้ปิง อิงเอ๋อ มาถ่ายทอดเรื่องราวรักสามเศร้าอันลือลั่นของทหารหนุ่มผู้ทรงคุณธรรม ปีศาจจิ้งจอกผู้มั่นคงในรัก และองค์หญิงผู้โหยหารักแท้ พบกับสุดยอดซีรีส์จีนที่ถ่ายทอดตำนานความรักอมตะสะท้านฟ้าในซีรีส์เรื่องโปเยโปโลเย ศึกรักสองภพสยบมารจิ้งจอกขาว นักแสดง หลิวข่ายเหวย รับบท หวังอิง อิงเอ๋อ รับบท องค์หญิงจิ้ง ไป่ปิง รับบท เสี่ยวเหวย เฉียวเจินหวี รับบท จิ๋งจี้ สวีเจิงซี รับบท เซียวหยาง เหมาเจ๋อจวิ้น รับบท ผางหลาง หวังอี้ รับบท ฟูเสิง